กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ผมต้อง ให้กำลังใจ ท่านกรรมาธิการและก็อนุที่พิจารณาเรื่องนี้ เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่ในการปฏิบัติหน้าที่นั้นจะให้ตรงกันเลยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในนิติบัญญัติ การ เห็นต่างในด้านรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ที่ท้วงตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้านั้นด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับว่าเราทำหน้าที่นะครับ หมิ่นเมเส้นบางๆหรือไม่เพราะว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ทักท้วงกันตรงนี้ นะครับ ผู้ที่เสียหาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้อง พวกเราเช่นเดียวกันดังนั้นสิ่งที่ ท่านได้ทำมานะครับก็ ถือว่าท่านทำหน้าที่สมบูรณ์ส่วนสมาชิกที่อภิปรายนั้นก็ใช้สิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันดังนั้นผมจึงไม่รบกวนเวลา ของสภานะครับแล้วก็ ต่างคนต่างปฏิบัติหน้าที่ไปรายงานฉบับนี้ก็รายงานสภาไปนะครับและ สุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ ว่า องค์กร ที่เป็นไปตาม ที่เรียกว่าองค์กรที่อิสระนะฮะตรงนี้เนี่ยก็คือกสทช.ผมคิดว่า ถ้าหากว่า ปล่อยเข้าไปดีไหมครับหมายถึงว่าเอาละผลประโยชน์ประเทศชาติก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติแต่ให้ องค์กร ของเขาเนี่ย ได้สะสางปัญหากันเอง โดยที่คนอื่นอย่าไปถือหางหรือว่า คนอื่นที่จะไป ให้ท้ายคนไหนหรือจะมีชื่อคนไหนผมไม่ทราบนะ ที่จะเป็นเลขากสทช.ตรงนี้ผมคิดว่า ปัญหามันจะจบด้วยดีไหมถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถือหางกัน คนละคน ฉันก็จะเอาเลขาของฉัน ฝ่ายหนึ่งก็จะเอาเลขาของของตนตรงนี้ผมคิดว่ามันจะสร้างปัญหาไม่จบไม่สิ้นหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะเป็นข้อสังเกตเท่านั้นเองขอบพระคุณครับท่านประธานครับ